สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนายบดินทร์ภัทร์ ศิริธนาวงศาครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง FX5U กับ Remote I/O นะครับ ตัว CC-Link IE Field Basic นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมได้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับ ตาม Datasheet ก็คือ NZ2MFB1-32DTE1 นะครับ เป็น DC Input Transistor Output Module นะครับ โดย Input จะเป็น Sink Common Type ส่วน Output จะเป็น Source นะครับ Type โดยตัวนี้นะครับ ตาม Datasheet ก็จะต้องจ่ายไฟเลี้ยง 24 นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยง 0 โวลต์ พร้อมกับตัว Common บวกนะครับ เป็น 24 โวลต์ และ Common ลบเป็น 0 0 โวลต์นะครับ โดยเราจะต้องเชื่อมต่อเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้น ในตัวนี้นะครับ ในตัว Datasheet เนี่ยจะเป็น Station 1 กับ 2 แต่ในตัวอย่างนะครับ ผมมีแค่ตัวเดียว ผมจะแนะนำเป็น Station 1 ก็คือ เริ่มตั้งแต่ Input x 100 ถึง x 117 ครับ y 120 ถึง y 137 ครับ นะครับ หน้าตาของตัว Remote I/O นะครับ ก็จะเป็นดังรูปนี้นะครับ ไปข้างบนอยู่ไหนนะอันนี้นะครับ ช่องที่ 1 ครับ ก็จะเป็นขั้วแลน Ethernet และ LED แสดงสัญญาณครับ ซ้ายขวา อันที่ 2 ครับ ก็คือ LED แสดงสถานะโมดูล ช่องที่ 1 ก็คือช่อง power นะครับ ช่องที่ 2 คือช่อง run ตามโมดูลทำงาน ติดเท่ากับโมดูลทำงานนะครับ ต่อไปช่องไฟ D-Link นะครับ ถ้าเกิดไฟนี้ติดแสดงว่าเชื่อมต่อข้อมูลได้ Error ครับ ก็คือถ้าดับก็จะไม่มี Error นะครับ มาวิธีการเชื่อมต่อ เราจะต้องตั้งนะครับ เราจะต้องตั้งคอมพิวเตอร์ให้ IP 192.168.3 นะครับ ตาม manual ในที่นี้คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ก็จะเป็น 192.168.3.69 นะครับ IP คอมพิวเตอร์ 192.168.3.69 IP ของ PLC ที่เราจะตั้งนะครับ 192.168.3.250 อันต่อไปครับ IP Remote I/O นะครับ 192.168.3. จุด <coughs> เลขหลักท้ายตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็นจุดหนึ่งแสดงว่า แสดงว่าตรง PLC ตรงนี้ครับ เราจะต้องตั้ง address ตรงหน้าที่ 4 เนี่ยครับ เป็นช่อง 1 โดยตัวอย่างในนี้มีให้ตั้งนะครับ ตัวอย่างของ Datasheet ก็คือ 235 192.168.3.235 นะครับ เห็นตัวอย่างไหมครับ เขาจะกด dip switch ตำแหน่งที่ address 200 บวก 20 บวก 10 บวก 4 บวก 1 เท่ากับ total ทั้งหมดก็คือ 235 ตัวอย่างที่จะโชว์ครับก็คือ 192.168.3.1 แสดงว่าเราก็จะบิดที่ dip switch address ที่ 1 อย่างเดียวนะครับ จากนั้นทำการเชื่อมต่อเข้านะครับ GX Work 3 <coughs> ทำการ new project ครับ กดโอเคไป เดี๋ยวผมขอเสียบสายแรงกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อ PLC ครับ กดเข้าที่ออนไลน์นะครับ Current เลือกพอร์ต LAN ครับที่เราเชื่อมต่อกด Communication Test เห็นไหมขึ้น Success แสดงว่าเชื่อมต่อได้นะครับ โอเค จากนั้นครับให้เข้าไปที่ Parameter FX5 CPU Module Parameter Ethernet Port ตั้ง IP PLC ครับ 192.92.168.3.250 Subnet Mask เป็น 255 255 255 0 ตัวที่เราจะเชื่อมต่อในวันนี้นะครับ เป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ CC-Link IE Field Basic Setting กดคำว่า Boost ครับ แล้วก็ตรง Network Config ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะต้องทำการลากตัวโมดูล CC-Link เข้ามาครับ ครับ 192.168.3.1 จากนั้นกดโค้ด กด Yes นะครับ กด Apply ในที่นี้นะครับ ในที่นี้ตัวอย่างของตัว Datasheet ให้กรอกตามนี้นะครับ Target Target นะครับ Target เป็น Special Device Device Name เริ่มต้นจาก x start ที่ 100 นะครับ x 100 นะครับ Special Device เหมือนกัน y start 100 enter Special Device D ครับ 1,000 Special Device D 1,000 นะครับเอ้ย2,000 กด Apply และก็ทำการอัปโหลดเข้า PLC หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนทำการรีเซ็ต PLC หนึ่งครั้ง และดูที่ไฟ D-Link ครับว่าเชื่อมต่อกันหรือยังนะครับ ของผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ D-Link ติดค้าง ไฟ D-Link ก็คือตรงนี้ ตำแหน่งที่ 2 ครับ เห็นไหม แต่ไฟจะอยู่ที่ 1 2 3 ถ้าติดเท่ากับเชื่อมต่อข้อมูลได้ครับ เราจะมาเขียนโปรแกรม test เบื้องต้น โดยที่เราจะดู address ของตัวรีโมทก่อนครับ ตัว Remote I/O นะครับ address station ที่ 1 เห็นไหม เริ่มต้นตั้งแต่ x 100 นะครับ สิ้นสุดคือ x 117 ส่วน y 120 นะครับ โดยโปรแกรมเบื้องต้น input ของ PLC จะ force ไม่สามารถ force ได้นะครับ เราจะทำการ force ไปที่ output ก็คือ sm นะครับ 412 enter set y 120 และถ้านะครับ จังหวะ off sm 412 reset y 120 enter จากนั้นทำการ review all ครับ และทำการอัปโหลดเข้าไปที่ PLC จากนั้นครับให้ทำการ reset PLC หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ทำการมอนิเตอร์นะครับ นะครับ ผมทำการอัดใน OCam ตรงมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ ตัว GX Works 3 จะไม่ขึ้นให้ดูนะครับ เรามาดูที่หน้าเครื่องเห็นไหม Y10 ติดแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ คลิปสำหรับการแนะนำตัว FX5U เชื่อมต่อกับ Remote I/O นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าโปรดติดตามชมนะครับว่าจะเอาอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ